น้ำมะนาวเครื่องดื่มที่หลายคนต้องดื่มทุกเช้าเลยใช่ไหมครับ คือมันมีแต่คนพูดถึงข้อดีของมันเต็มไปหมดเลยนะ แต่ เอ๊ะ เดี๋ยวก็มีคนบอกว่ามันมีข้อเสียเหมือนกัน ตกลงมันยังไงกันแน่ วันนี้แหละเราจะมาเคลียร์กันให้ชัดๆไปเลยครับว่า เรื่องไหนจริง เรื่องไหนแค่เขาว่ามา ใช่ครับคำถามใหญ่เลยก็คือ ไอ้เจ้าน้ำมะนาวเนี่ยสรุปแล้วมันคือยาวิเศษจริง ๆ หรือเป็นแค่กระแสฮิตๆที่อาจจะทำร้ายเราโดยไม่รู้ตัว เราจะมาดูกันครับว่าวิทยาศาสตร์เขาว่ายังไง เอาละมาดูนี่กันเลยครับ เห็นภาพชัดๆเลยนะฮะ ฝั่งซ้ายนี่คือความเชื่อที่เราได้ยินกันบ่อยมาก โอ้โห ช่วยละลายไขมันหน้าท้องบ้างละ เป็นสุดยอดดีท็อกซ์บ้างละ หรือแทบจะรักษาสารพัดโรคเลย แต่แต่พอมาดูฝั่งขวา นี่คือความเสี่ยงที่เขาเตือนเตือนกันมานะครับ ไม่ว่าจะเรื่องกรดมันไปกัดฟันทำให้เป็นกรดไหลย้อน หรือแม้กระทั่งทำให้ปวดท้องได้ อืม เรามาดูกันดีกว่าครับว่า ตกลงเรื่องไหนมันจริง เรื่องไหนมันโม้ โอเคครับ มาเริ่มกันที่เรื่องดีๆก่อนเลย ประโยชน์จริง ๆ ที่มีงานวิจัยรองรับ ไม่ใช่มโนกันไปเองนะฮะ เราจะมาโฟกัสกันที่ข้อเท็จจริงล้วนๆเลยว่าวิทยาศาสตร์เขาบอกว่ามันดีต่อเรายังไงบ้าง อย่างแรกเลยที่ชัดเจนที่สุดและไม่มีใครเถียงได้ ก็คือเรื่องของวิตามินซีครับ คือมะนาวลูกเล็ก ๆ แค่ลูกเดียวนะครับ ให้วิตามินซีได้ตั้ง สามสิบถึงสี่สิบ มิลลิกรัมแน่ โอ้โห ถือว่าเยอะมากเลยนะครับสำหรับผลไม้ไซส์นี้ แล้ววิตามินซีเยอะๆเนี่ยมันดียังไง หลักๆเลยนะครับ หนึ่ง. คือช่วยให้ภูมิคุ้มกันเราแข็งแรงขึ้น ไม่เป็นหวัดง่ายๆ สอง. อันนี้หลายคนน่าจะชอบ คือมันช่วยสร้างคอลลาเจนทำให้ผิวเราดีขึ้นครับ แล้วก็ยังเป็นสารต้านอนุมูลอิสระชั้นดีเลยนะ แถมยังช่วยลดการอักเสบในร่างกายได้อีกด้วย เรียกว่าประโยชน์เพียบเลยครับ ประโยชน์ข้อต่อมานะครับ คือเรื่องช่วยย่อยอาหาร ใครที่กินมื้อหนักๆมา แล้วรู้สึกอืดๆ แน่น ๆ ท้องนะฮะ กรดซิตริกในน้ำมะนาวนี่แหละครับ ที่จะไปช่วยกระตุ้นระบบย่อยอาหารของเราให้ทำงานได้ดีขึ้น ช่วยลดอาการพวกนี้ได้ดีเลยทีเดียว ยังไม่หมดนะครับ ยังมีประโยชน์อีก อย่างแรกเลยคือมันช่วยลดความเสี่ยงการเกิดนิ่วในไตบางประเภทได้ด้วยนะ เพราะกรดซิตริกมันจะไปช่วยป้องกันไม่ให้เกิดการจับตัวเป็นก้อนครับ ส่วนอีกข้อที่คนพูดถึงบ่อยมาก คือเรื่องช่วยควบคุมน้ำหนัก แต่อันนี้ต้องขีดเส้นใต้ไว้เลยนะครับว่ามันไม่ได้ไปละลายไขมันนะครับ แต่มันช่วยในทางอ้อม คือ พอเราดื่มน้ำมะนาวแทนน้ำอัดลมหรือน้ำมันหวาน มันก็ช่วยให้เราได้แคลอรี่น้อยลง แถมยังช่วยลดความอยากของหวานได้ด้วย มันเป็นการช่วยแบบนี้มากกว่าครับ เอาละรู้ประโยชน์กันไปแล้ว ทีนี้คำถามยอดฮิตเลยก็คือ แล้วต้องดื่มตอนไหนล่ะถึงจะดีที่สุด มาดูกันครับ ดูตารางนี้แล้วจะเห็นภาพชัดเลยครับ เวลาที่ดีที่สุดสำหรับคนส่วนใหญ่นะครับ ก็คือตอนเช้าเลย เพราะมันเหมือนเป็นการปลุกร่างกาย เติมน้ำหลังจากนอนมาทั้งคืน ช่วยกระตุ้นการย่อยการขับถ่ายให้เป็นปกติ ส่วนถ้าจะดื่มตอนบ่ายก็ได้เหมือนกันนะฮะ ช่วยย่อยมื้อกลางวันหนักๆ แล้วก็ทำให้สดชื่นขึ้นได้ด้วย แต่ที่ไม่แนะนำเลยก็คือก่อนนอนครับ เพราะสำหรับบางคนมันอาจจะไปกระตุ้นกรดไหลย้อนได้ แล้วก็อาจจะทำให้ต้องลุกเข้าห้องน้ำกลางดึก รบกวนการนอนเปล่าๆครับ มาถึงเรื่องสำคัญมากๆเลยครับ คือไม่ได้รู้แค่ว่าดีอย่างเดียว แต่ต้องรู้ด้วยว่าจะดื่มยังไงให้ปลอดภัยแล้วก็ได้ประโยชน์เต็มที่ที่สุด มันมีเทคนิคนิดหน่อยนะครับ ไม่ใช่แค่ผสมผสมแล้วดื่มเลย หัวใจสำคัญที่สุดเลยนะครับก็คือปริมาณของดีแค่ไหนถ้ามากไปก็กลายเป็นโทษได้ น้ำมะนาวก็เหมือนกันครับ ปริมาณที่แนะนำกันจริง ๆ คือแค่วันละครึ่งลูกถึง หนึ่ง ลูกก็พอแล้วครับ ย้ำว่าแค่นี้ก็พอแล้วไม่จำเป็นต้องเยอะกว่านี้เลย พอเยอะไปไม่ได้ดีขึ้น แถมอาจจะเจอปัญหาแทนด้วยซ้ำ นี่คือกฎเหล็ก สาม ข้อเลยนะครับจำง่ายๆเลย ข้อแรก ต้องเจือจางเสมอ ห้ามดื่มน้ำมะนาวเพียวๆ เข้มๆเด็ดขาด ให้ใช้มะนาวสักครึ่งลูกกับน้ำเปล่าแก้วหนึ่งกำลังดีครับ ข้อ สอง ให้ใช้หลอดดูดครับ อันนี้สำคัญมาก เพื่อไม่ให้กรดมันไปโดนฟันเราตรงๆ และข้อสุดท้ายข้อที่ สาม พอดื่มเสร็จแล้วให้บ้วนปากด้วยน้ำเปล่านะครับ แล้วอย่าเพิ่งแปรงฟันทันที รอไปก่อนสักครึ่งชั่วโมงค่อยแปรง ไม่งั้นจะเป็นการทำร้ายเคลือบฟันเราซ้ำสองครับ เอาละครับ มาถึงอีกเรื่องที่สำคัญไม่แพ้กันเลย นั่นก็คือคำเตือน เพราะต้องยอมรับว่าถึงจะมีประโยชน์เยอะแยะ แต่น้ำมะนาวก็ไม่ได้เหมาะกับทุกคนนะครับ ย้ำตรงนี้เลยครับว่ามันไม่ได้เหมาะกับทุกคนจริง ๆ การรู้จักร่างกายของตัวเองนี่แหละครับสำคัญที่สุด แล้วใครบ้างที่ควรจะระวังเป็นพิเศษ หรือควรจะเลี่ยงไปเลย กลุ่มแรกเลยก็คือคนที่เป็นกรดไหลย้อน หรือมีแผลในกระเพาะอาหาร อันนี้ชัดเจนเลยครับ กลุ่มต่อมาคือคนที่มีปัญหาเรื่องฟันอยู่แล้ว เช่น เคลือบฟันบาง หรือฟันผุง่ายๆ แน่นอนว่าคนที่แพ้ผลไม้รสเปรี้ยวตระกูลนี้ก็ต้องเลี่ยงนะครับ และสุดท้าย ผู้ป่วยโรคไตระยะท้ายๆ กลุ่มเหล่านี้ควรปรึกษาคุณหมอก่อนจะดีที่สุดครับ เพราะมันอาจจะทำให้อาการที่เป็นอยู่แย่ลงได้ อ้อ แล้วก็มีอีกเรื่องที่หลายคนอาจจะไม่เคยนึกถึงเลย คือมันอาจจะไปตีกับยาบางตัวที่เรากินอยู่ได้นะครับ อย่างพวกยาลดกรด ยาแก้ปวดแก้อักเสบบางชนิด หรือยาลดความดันบางตัว ทางที่ดีที่สุดคือดื่มน้ำมะนาวให้ห่างจากเวลากินยาพวกนี้สักชั่วโมง สอง ชั่วโมงนะครับ จะได้ปลอดภัย ถ้าจะให้สรุปแบบจำง่าย ๆ เลยนะครับ หัวใจของการดื่มน้ำมะนาวให้ work ที่สุดก็คือ ดื่มตอนเช้า เจือจางเสมอ และใช้หลอด แค่ สาม ข้อนี้แหละครับ ท่องไว้เลย รับรองว่าได้ประโยชน์เต็มที่แถมยังปลอดภัยด้วย และทั้งหมดนี้ก็คือข้อมูลของน้ำมะนาวแบบหมดเปลือกเลยนะครับ ทั้งข้อดีและข้อที่ต้องระวัง ทีนี้เมื่อรู้ข้อมูลครบทุกด้านแล้วคำถามสุดท้ายที่ต้องกลับไปถามตัวเองก็คือ แล้วน้ำมะนาวเนี่ยมันเหมาะกับเราจริง ๆ หรือเปล่าคำตอบนี้ไม่มีใครให้ได้ดีเท่ากับตัวของเราเองแล้วละครับ
โอเคค่ะเพื่อนๆ กดแชร์เรื่องราวดีๆ แบบนี้ให้กับคนที่คุณรัก ไม่พลาดชมคลิปใหม่ก่อนใครทุกวัน อย่าลืมกดติดตามช่อง Nava DIY ไว้เลย เพราะคลิปหน้าเรามีเรื่องเด็ดมาฝากอีกเพียบ แล้วพบกันค่ะ